ตำนานพระเครื่องยอดนิยม ขอนำท่านผู้ชมทุกท่าน ไปพบกับ เหรียญพญาเต่าเรือน หลวงปู่หลิว ปันนโก วัดไร่แตงทอง รุ่นปลดหนี้ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบหก สำหรับวันนี้ ทางรายการ ขอนำเรื่องราวที่น่าสนใจ ของเหรียญพญาเต่าเรือน หลวงปู่หลิว วัดไร่แตงทอง รุ่นปลดหนี้ มาจัดทำเป็นวิดีโอ เพื่อให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ได้รับชม หลวงปู่หลิว ปันนโก เป็นพระเกจิผู้ทรงอภิญญา และพุทธาคมสูงส่ง มีเมตตาบารมี ถือสันโดษ เป็นที่เคารพศรัทธาของพุทธศาสนิกชน มีลูกศิษย์ลูกหามากมาย ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ การจัดสร้างวัตถุมงคล ของหลวงพ่อหลิวนั้น ท่านเริ่มสร้างมาตั้งแต่ ประมาณปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย ที่วัดสนามแย้ ในยุคแรกๆ ส่วนใหญ่จะเป็นพระเนื้อผง ต่อมามีการจัดสร้างในหลายรูปแบบ ทั้งเหรียญ รูปหล่อ พระบูชา พระสังกัจจาย พระปิดตา และเครื่องรางของขลัง แต่ที่สร้างชื่อเสียงมากที่สุดคือ เหรียญพญาเต่าเรือน ซึ่งท่านศึกษาวิชานี้มาจาก หลวงพ่อยนต์ วัดบางคอง อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ลักษณะเป็นรูปเต่า มีสี่ขา ปลายหัวด้านบน จะมีหูติด ลักษณะเดียวกับหูเหรียญ ส่วนรายละเอียดในตัว จะมีความแตกต่างกันไปตามรุ่น แต่ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหน ขอให้ท่านหลวงปู่หลิวปลุกเสก ก็ล้วนมีประสบการณ์ครบถ้วน ทั้งคงกระพันชาตรี เมตตามหานิยม สู้คดีความ ทำมาค้าขาย และโชคลาภ เหรียญพญาเต่าเรือน หลวงพ่อหลิว ปันนโก วัดไร่แตงทอง จังหวัดนครปฐม รุ่นปลดหนี้ ซึ่งเป็นรุ่นแรก จัดสร้างขึ้นในปีพ.ศ. สอง พันห้าร้อยสามสิบหก ลักษณะเป็นเหรียญปั๊มทรงรูปเต่า หูในตัว ด้านหน้าเหรียญตรงกลาง เป็นรูปพระสังกัจจาย มีอักขระยันต์ล้อมรอบ และมีอักษรภาษาไทยจารึก หลวงพ่อหลิว วัดไร่แตงทอง รุ่นปลดหนี้ ด้านหลังเหรียญเป็นอักขระยันต์ จำนวนการสร้างเหรียญพญาเต่าเรือน หลวงพ่อหลิว รุ่นปลดหนี้ หนึ่ง เนื้อทองคำ สร้าง สามร้อยเจ็ดสิบสี่ องค์ สอง เนื้อเงิน สร้างจำนวน สองพันห้าร้อยสามสิบหก องค์ สาม เนื้อนวโลหะ สร้าง สองพันห้าร้อยสามสิบหก องค์ สี่ เนื้อทองแดง สร้าง สามหมื่น องค์ ทั้งนี้ เนื้อเงินและเนื้อนวโลหะ ถูกแบ่งออกไปอยู่ในชุดทองคำ อีก สามร้อยเจ็ดสิบสี่ องค์